ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ นำมีด เสน่ห์มนต์ดำนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้ทำมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นแหนบรถสิบล้อนะครับ หนาปึ๊กเลยนะครับ จะออกเป็นทรงมีดเหน็บนะครับ กึ่งกึ่งมีดแคมป์นะครับผสมนะครับ ผสมผสานนะครับ มาในโทนสีดำนะครับ ผมเลยเรียกว่าเสน่ห์มนต์ดำนะครับ ทั้งใบทั้งด้ามนะครับดำเลยนะครับ ใบนะครับ ใบทำมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมด้วยน้ำมันนะครับ ชุบทั้งใบนะครับก็เลยดำนะครับดำสนิทเลยนะครับ ส่วนด้ามนะครับ ด้ามทำมาจากไม้ประดู่นะครับ รมควันนะครับ เพื่อให้มีสีดำนะครับ สวยงามมากนะครับมากับชุดนะครับ ชุดฝักแปมหวายนะครับ ตัวอย่างเล่มที่หนึ่งนะครับ ใบยาว สิบจุดสอง นะครับ กว้าง สองจุดแปด นะครับ ตัวนี้จะออกเป็นโทนมีดเหน็บนะครับ สันนะครับ สันอยู่ที่ แปดมิลนะครับ ไล่ปลายนะครับ แปดมิลไล่ปลายนะครับ เล่มที่สองนะครับ สิบจุดสอง นิ้วเหมือนกันครับ ออกทรง มีดแคมนิดๆนะครับ สวยครับสวยมากนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นะครับ นี่แหละครับเข้าด้ามนะครับ ด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ แล้วก็ ตอกหมุด ย้ำความแน่นอีกทีนะครับ เพื่อความสบายใจของผู้ใช้นะครับ จริงๆเนี่ยเฉพาะอัดกาวอีพ็อกซี่นี่ก็ เหนียวหนึบมากแล้วนะครับทนแล้วนะครับ เล่มที่สามนะครับ สิบจุดสอง ความยาวอยู่ประมาณนี้ครับ สิบจุดสอง นะครับ ตอนนี้ก็ออกทางโทนมีดแคมป์นะครับ นี่ครับ ชุดนี้มาพร้อมกับฝักแปมหวายนะครับ รวมทั้งชุดเนี่ยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นราคาพิเศษเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เฉพาะแปมหวายนี่ก็ มาแพงแล้วนะครับ เป็นแปมหวายแบบมีหูนะครับเนี่ยครับ มีหูหิ้วนะครับ หรือว่าจะร้อยกับเข็มขัดนะครับเนี่ยใส่เข็มขัด ออกไร่ออกนาออกสวนนะครับ สบายเลยครับเนี่ยครับ ส่วนวิธีการใส่นะครับ ก็ เราจะบีบตรงคอแปมนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าคอแปมนะครับ คอแปมบีบนิดนึงนะครับ บีบนิดนึง แล้วก็ใส่ อ่านี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ เวลาถอดนะครับ อย่าจับแบบนี้นะครับ ถอดอย่าจับแบบนี้ ถอดก็ให้จับแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับ บีบด้านข้างนะครับ แล้วก็ดึงออกเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนแปมหวายนะครับ หายากนะครับ ตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่สานก็ เริ่มจะ ไม่มีแรงสานแล้วครับ คือเรียกได้ว่าแก่ชราแล้วนะครับ หมดไฟในการสานนะครับ ก็จะหายากราคาเริ่มแพงครับ เนี่ยเฉพาะแปมนี่ก็ ขายแยกอยู่ที่สามร้อยแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็เฉพาะใบมีดเนี่ยครับ เฉพาะตัวมีดตัวเนี้ยก็ขายอยู่ที่เก้าร้อยนะครับ จริงๆนะชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทได้เป็นชุดเลยนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ สามารถทักทายมาได้เลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ